สวัสดีค่ะ ไปซื้อไอติมกับเด็กๆค่ะ ไปซื้อไอติมแล้วก็ไปซื้อผัก ไป ซื้อไอศครีมแบบไหน แบบนี้เนาะ Sån där. Kalipop.
Nej. Nej. Jag gillar den där dammen.
Nej.
Jag gillar den där dammen.
Ja, men det kommer smälta då.
Aha.
Mm.
Så vi behöver
Innan vi kommer hem ska vi se.
den där päronsplitt. Eller vi kan ta den där
ไอศครีมเยอะมากเลย
glassbrun. Jag vill ha den där glass. Som där vill inte jag ha. Jag vill ha som här.
อืม อ๋อ
På min favorit.
อืม สองกล่องนี้ สองกล่องนี้ให้เด็ก
Vi har päronsplitt.
ๆJaha, har ni det?
Och Evelina har
Mm.
sitting bowl.
Mm.
I like it.
I like it.
Jag också. I like it.
Okej.
Jag gillar.
Nej.
Och du ska visa den där bilden. Jag vill ha i den här. Ja, den där många Lego. Jag vill också. Och jag vill bygga.
Hej då.
Vi har fått glass.
Har ni fått glass?
Ja.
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 Smakar det bra då?
Ja, den heter sitting bowl. Ja.
Ja. <laughs> ซื้อผักมาด้วยกับไอศครีม ต้องรีบกลับบ้านพี่น้อง เดี๋ยวไอศครีมมันไอติมมันจะละลาย เสียงนก ไพเราะจังเลย ธรรมชาติ นี่ก็ต้นบิการัวเลยเหมือนกันท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ ไปลูก
En till.
อืม
Jag äter glass.
Ja, det är bra då.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพิ่งถึงบ้าน รีบไปรีบกลับ ได้ตังทอนกลับมาด้วย <coughs> มาดูกันค่ะ ไอศครีม 2 กล่อง
Ice cream? Ja.
เราเริ่มด้วยของเด็กก่อน
Glass.
ในกล่องนี้จะมี8ชิ้น เด็กๆกินไป2ชิ้นเนาะจ้ะ กลางทางตอนกลับบ้านนี่
Glass. Jag gillar glass.
8ชิ้น ในนี้มี8ชิ้นก็จะเหลืออยู่6ชิ้น นี่ค่ะ 2
Jag sitting bowl. Det här.
2 4
Ja. Den heter sitting bowl.
เอา 2 4 6 เหลืออยู่6แท่งค่ะ เดี๋ยวแม่ตายจะเอาไปแช่ในตู้ฟรีซเลยทันทีก็เลยกันฟรีซอน
Ja.
ส่วนอันนี้จะมีอยู่10แท่ง เป็นแพรอนสตรีท
Ja.
Den jag lilla jag.
Jag också.
Den lilla jag.
Den biten.
อากาศร้อนมาก
En.
Yummy! Titta vad det är små hjärtan.
ต้องซื้อเป็นกล่องแบบนี้ค่ะพี่น้อง ถูก ดี
5, 6.
จะถูกกว่าถ้าเราไปซื้อเป็นชิ้นเป็นชิ้น
1, 3,
ละลายมันแล้ว ให้เด็กน้อยกินก่อน
5.
Varsågod. Varsågod. มาค่ะ โอ้ย อยากแจกไอศครีมจังเลย อยากแจกไอศครีมให้ท่านผู้ชม
Jag gillar den här glassen.
Fårท่านผู้ชมäta den här glass med er?
Ja.
Ja.
Ja เด็กๆบอกว่า
Varsågod.
อยากแจกไอศครีมให้ท่านผู้ชม
Varsågod.
โอ้ยเสียดายเนาะจ้ะอยู่เมืองไทย อยู่คนละประเทศอีกพร้อมเนาะอยู่ต่างประเทศพร้อมเนาะจ้ะเนาะโอ้ยมาเด้อมากินไอศครีมน้ำกันแม่ตายเอาไปแช่ในตู้ฟรีซก่อนจ้ะถ้าอยู่นี่แม่ตายจะแจกให้เลย
Tamperson. Ska smaka den.
พุละได้กลับเมืองไทยพุละ จะได้จะไปแจกไอศครีม
Du är snäll, Tamperson.
ร้อนๆ
Du är snäll, Tamperson.
Du är snäll, mamma.
Mamma, Tamperson skickar till oss.
Jaha. แช่ไอศครีม
Person, du är snäll.
ท่านผู้ชมsnällนะลูก
Ja.
แม่วินบอกว่าท่านผู้ชมใจดี ขอบคุณท่านผู้ชม
Och de skickar till oss en hjärta.
อ๋อท่านผู้ชมคลิกกันด้วยเหรอ100โครน2กล่องนี้
En familj.
แม่ไตเอาเงินให้เล็กน้อยเนาะคนละ50กับเป็น100โครนกับประมาณ330ก็ไปซื้อมาทั้งหมดสำหรับไอศครีมเด็ก2กล่อง86โครนค่ะ2กล่อง86โครน เด็กๆก็จะมีตังเหลือมา14โครน ก็ให้เป็นคนละ7โครนเนาะจ้ะ ได้ตังเหลือกลับมาด้วย เงินค่าไอติมนี่ก็เก็บจากการเก็บกระป๋องขาย สะสมกระป๋องขายเนาะจ้ะเนาะขายขวดขายกระป๋องก็เก็บ เอาเงินเหรียญไปซื้อค่ะ โอเคสำหรับเด็ก ของเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Du är snäll.
แล้วมาดูว่าแม่ตายซื้อหยัง แม่ไปกินไอศครีมน้ำลูกเด้ปลาแท่งค่ะปลาแท่ง แล้วก็ห่อละ10โครนแม่ตายก็เลยซื้อมา3ห่อไปเลยบ่เน้นเสื้อซื้อยังหลายจ้า นี่ <laughs> ไปหอบผักสลัดพี่น้อง นี่ แล้วก็ปลาแท่งเนาะจ้ะ ปลาแท่งกล่องใหญ่ Family Pack เลย Vad skönt ute.
Ja.
Mm.
Mm. Varm
Ja.
och skönt.
Mm.
Men det är för varm.
Mm.
Ja, det är jättevarm. ร้อนมาก อ๋อเดี๋ยวสักหน่อยไปอาบน้ำลูก อ๋อ Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหม
Hej då!
Hej då ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย